เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮากสิมาจับคู่เด่นลาวพัฒนาเพื่อนๆเนาะนะครับผมในคลิปที่ผ่านมานะครับผมในเมื่อวานนี้เฮากะจับให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเนาะจับให้เพื่อนๆเบิ่งร่องเบิ่งซื่อๆนะครับเนาะแต่ว่าเพื่อนๆสิเอากันเลยนะครับแต่ว่าเฮามาแล่นะครับแล่เส้นทางการเดินของตัวเลขเนาะนะครับผมแต่ว่าสูตรที่เฮาสิเอาก็คือสูตรนี้นะครับเนาะเราเน้นไปที่สูตรเดิมนะครับสูตรเดิมนี่คือสูตรที่หนึ่งและสองนะครับเฮาจับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับผมชุดเต็มสามสิบสองคู่นะครับชุดเต็มสามสิบสองคู่ทั้งหมดในกรอบสี่เหลี่ยมนี้สามสิบสองคู่นะครับเราจับโดยหลักหน่วยนะครับจับโดยหลักหน่วยได้ออกมาเป็นที่ยี่สิบสองคู่นะครับยี่สิบสองคู่นะครับเพื่อนๆเนาะแล้วบานที่นี่เขาสิมาจับคู่เด่นอยู่ในนี้นะครับเนาะเราจะมาจับคู่เด่นอยู่ในนี้นะครับโดยเขาสิใส่สูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับไปเลยนะครับเนาะสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ สูตรนางเอกของเรานะครับนางเอกของเรามาแล้วนะครับผมไปที่สูตรที่หนึ่งและสองนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งและสองเนี่ยก็ปุ้ยโผดโผดนะครับนี่ก็คือสูตรที่หนึ่งและสองนะครับเนาะนะครับการเดินของตัวเลขนี่เดินยาวนะครับเนาะนะครับตัวที่เราวงสีแดงก็คือตัวที่เข้านะครับตัวที่มันมาเนาะวงสีแดงแต้มสีเนี่ยนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับเนาะบางตัวเขาอาจจะไม่ได้แต้มสีแต่ก็วงสีแดงก็คือมานะครับเนาะนะครับผมนะก็มาแบบนี้นะครับเนาะแปดสี่จับคู่กันมาแบบนี้สี่ศูนย์จับคู่กันมาสามหกจับคู่กันมาไม่ชนนะจับคู่กันมาถ้าชนก็มาแบบนี้นะครับเนาะนะครับในสูตรที่สองและหนึ่งนะหนึ่งและสองในงวดล่าสุดนี่นะครับ ในงวดล่าสุดนี้ตัวนี้นะครับเนาะหลุดนะครับเนาะหลุดเลยก็คือสูตรที่สองนะครับเนาะสูตรที่สองตัวนี้หลุดนะครับเลขสองตัวนี้มาที่หลักหน่วยบนนะครับมาที่หลักหน่วยบนเนาะสำหรับสูตรที่สองนะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่งนะสูตรที่สองหลุดไปนะครับเนาะ สองมาสำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยชนสามนะครับชนสามไม่มาเลยนะครับชนสามไม่มาเลยนะครับสำหรับในเลขชุดนี้เนาะนะครับวันที่นี่นะครับเนาะในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยออกมาเป็นตัวนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วนะครับ สี่ตัวนี้บวกกันเลยนะครับสี่ตัวนี้บวกกันเลยนะครับได้ไปที่หกเจ็ดแปดเก้า ในสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง สูตรที่สองนี่นะครับก็จะได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะห้าบวกเก้าบวกหนึ่งคงที่ห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งก็จะเป็นห้า หก เจ็ด เอาเจ็ดนะหกเจ็ดแปดเก้า ห้าหกเจ็ดนะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราสีว่างเลขชุดนี้ก่อนนะครับหนึ่งและสองนะครับเนาะ นะครับหนึ่งและสองไปที่หกเจ็ดแปดเก้านะครับหก นะครับหก เจ็ด แปด เก้า สูตรที่สอง ห้า หก เจ็ดนะครับ นี่นะครับชนแล้วนะครับเนาะชนแล้วนะครับ ชนแล้วสองตัวนะครับอ่ะเข้ากับ นะครับเนาะตัวนี้ชนหกกับเจ็ดนะครับชนหกกับเจ็ดถ้าชนหกกับเจ็ดเนี่ยครับเนาะถ้าชนแถวหน้าเนี่ยมีโอกาสมาสูงมากต่อไปสูตรที่สามและสี่นะครับ สูตรที่สามและสี่นะครับเนาะสูตรที่สามและสี่ นะครับสูตรที่สามและสี่เนี่ยก็เดินมาเท่ากันนะครับเดินมาเท่ากันกับสูตรที่หนึ่งนี่นะครับเนาะนี่นะครับตัวที่เข้าวงนี่ก็คือตัวที่มันมานะครับตัวที่วงคือตัวที่มานะครับเนาะ วงสีแดงๆแม่นวัตะตัวที่มันมานะครับมีหลุดหนึ่งงวดนะครับแล้วก็เดินต่อนะครับเดินต่อนะครับเลขร้อยแปดสิบสามงวดนะครับเนาะงวดงวดที่ร้อยแปดสิบสามนี้ก็ปล่อยไปก่อนแล้วก็เข้ามาอีกนะครับแปดสิบสี่เข้ามาอีกนะครับแล้วก็มาฮอดงวดล่าสุดนี่นะครับงวดล่าสุดนี่ก็มาที่จับคู่กันมาเลยเก้าสองตัวที่ชนก็มานะครับเนาะอ่าตัวที่ชนก็มาก็คือชนเก้าชนเก้า นะครับตัวชนเก้าเนาะนะครับตัวชนเก้าก็เด่นเก้า เก้าก็มานะครับเนาะ ส่วนเก้ากับศูนย์เด่นเด่นเก้ากับศูนย์เก้ามานะครับศูนย์ไม่มานะครับเข้าฟันศูนย์เนาะศูนย์มามาเก้านะครับเนาะเก้ากับศูนย์นะครับแต่วันที่นี้สำหรับในงวดนี้นะครับต้องประมวลผลออกมาแล้วนะครับ นี่ครับการประมวลผลของเรามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกสามคงที่ก็เป็นหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ลบหนึ่งได้เก้าลบหนึ่งได้แปด หนึ่งศูนย์เก้าแปด นะครับอันนี้ถอยหลังนะครับถอยหลัง นะครับ มาที่นี้ในสูตรที่สี่อันนี้สูตรสามสูตรสี่เนาะสูตรที่สี่ หมื่นพันร้อยเก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้านับเดินหน้าหกเจ็ดแปดสี่ตัวนะครับเนาะก็แสดงว่าตัวนี้วางสูตรนี้เลยนะครับสามและสี่นะครับสามและสี่ สามและสี่มาเลยนะครับเนาะ ก็จะได้หนึ่งศูนย์เก้าแปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปดนะครับ แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ นี่นะครับเนาะสำหรับเลขตัวที่ชนนะครับเนาะตัวที่ชนนะครับ ก็จะชนไปที่ นะครับเอาไปสูตรที่ห้าก่อนครับสูตรที่ห้า สูตรที่ห้าเนาะนะครับ สูตรที่ห้าไปสู่สูตรที่ห้า สูตรห้านะครับเอาให้ครบวงจรไปเลยสูตรที่ห้านี่คือสูตรที่ห้านะครับสูตรนี้ก็เข้าเข้าหลุดๆนะครับเข้าเข้าหลุดๆถ้ามันบ่ชนเขาก็ปล่อยไปก่อนนะครับว่าสูตรนี้นะครับเข้าเข้าหลุดๆสูตรนี้นะครับ นี่ครับเนาะ งวดที่ผ่านมาเข่าเสยนะครับเนาะศูนย์หนึ่งสองสองมาหลักหน่วยบนนะครับงวดนี้สามสี่ห้าสามสี่ห้าเนาะสามสี่ห้าไอ้ที่เป็นเลขเด่นนะครับเนาะสามสี่ห้า สามสี่ห้า สาม สี่ ห้า นะครับนี่ก็คือสูตรที่ห้าเนาะนะครับแล้วบันสูตรที่หกนะครับสูตรที่หกก็คือเป็นพระเอกของเราเลยนะครับพระเอกของเราคือตัวนี้นะครับเราคือตัวนี้เราจับมาแล้วนะครับก็คือศูนย์หนึ่งสามห้า ศูนย์หนึ่งสามห้านะครับนี่คือพระเอกของเรานะครับพระเอกของเรา ศูนย์หนึ่งสามห้านะครับ พระเอกของเราเนาะศูนย์หนึ่งสามห้า ศูนย์หนึ่ง สาม ห้าเอาบานที่นี่ตัวนี้ก็ชนสามกับห้าตัวนี้ ตัวนี้ชนสาม กับห้าเนาะตัวนี้ชนสามกับห้า นี่นะครับตัวที่ชนนะครับสามกับห้าตัวนี้ชนแปดตัวนี้ชนแปด ตัวนี้ชนแปด นะครับตัวนี้ชนสามกับห้า ตัวนี้ชนแปด ตัวนี้ชนหกกับเจ็ด นะครับตัวนี้ชนหกกับเจ็ด นะครับที่ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับนี่นะครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี้เข้าไปสังเกตงวดที่ผ่านมานะครับ เลขหกสูตรนี่นะหกสูตรนี้สังเกตงวดที่ผ่านมาเนาะ นะครับนี่คืองวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับงวดที่ผ่านมาตัวนี้จะชนสามเอาตัวที่ชนก่อนนะครับชนสาม นี่คือตัวที่ชนนะครับชนสามงวดที่ผ่านมานะครับตัวนี้นะครับตัวชนก็คือเก้าและศูนย์ เก้าศูนย์ ตัวนี้ชนสองตัวเดียว ชนสองตัวเดียวนะครับตัวนี้ชนสอง ตัวเดียวนะครับ นี่นะครับชนสองตัวเดียวในงวดที่ผ่านมานะครับชนสองตัวเดียว ตัวนี้ชนเก้ากับศูนย์ นะครับตัวนี้ชนสาม นี่นะครับตัวที่ชนเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะชนสอง ก็มาเลยนะครับเนาะ เก้าสองนี่มาเลยนะครับ มาเลยนะครับเก้าสองสองสูตรนี้นะครับ แล้วงวดนี้นะครับ นะครับงวดนี้นะครับ ตัวที่ชนก็คือแปดอันนี้ชนสามกับห้าอันนี้ชนหกกับเจ็ดนะครับแต่ตัวตรงกลางนี่นะครับนะตรงกลางนี้ นะครับตรงกลางนี้ ก็จะเป็นตัวที่ชนมานี้ก็หกกับเจ็ดชนหกกับเจ็ดสองตัวนี้ เนี่ยครับชนหกกับเจ็ดสองตัวนะครับเนาะ นี่ครับชนหกกับเจ็ดสองตัวนี้ นะครับผมสำหรับเลขในสูตรนี้เนาะครับ บานที่นี่หกกับเจ็ดอยู่ในนี่หกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับหกเจ็ดเก้าศูนย์เข้าสิจับนะครับหกเจ็ดเก้าศูนย์เดี๋ยวเขาจะวงสีแดงตัวนี้นะ วงสีแดงตัวนี้หกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ เอาตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ สี่ตัวนี้หกเจ็ดเก้าศูนย์หกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ นะครับเนาะตัวที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่นะครับเนาะครับ อะไรหกเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งมีศูนย์นะครับมีศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเขียนเลขเด่นไปก่อนนะครับเนาะหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับเลขเด่นนะ เลขเด่นหก เจ็ด เก้าศูนย์ นี่คือเลขเด่นนะครับเนาะนะครับนี่คือเลขตัวเด่น เปลี่ยนสีก่อน ตัวเด่นนะ ตัวเด่น นี่คือตัวเด่นนะครับนี่ตัวเด่น นะครับหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ เอากับสีวงเลยนะครับหกเจ็ดเก้าศูนย์เนาะ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งมีศูนย์หนึ่งศูนย์ก็มีศูนย์ นะครับสามแปดนะครับสามแปดไม่มีสามแปดนะครับอยู่นี่ ไม่มีสามแปดนะครับไม่มีสามแปด นะครับ ห้าหกมีหก ห้าหกมีหก หกห้าก็มีหกนะครับ นี่เนาะตัวนี้ครับ ต่อไปนะครับ สองหนึ่งนะครับเนาะสองหนึ่ง สองหนึ่งนะครับเนาะสองหนึ่งไม่มีไม่มีสองหนึ่งสามศูนย์มีศูนย์ ห้าแปดก็จะมี ห้าแปดไม่มีแปดห้าก็ไม่มีนะครับอย่างนี้เนาะ สี่ตัวนี้ สามหนึ่งไม่มีสี่ศูนย์มีศูนย์ ห้าเก้ามีเก้า เก้าห้าก็มีเก้า นะครับศูนย์ห้ามีศูนย์ สี่หนึ่งไม่มีห้าศูนย์มีศูนย์ นะครับ ศูนย์เก้ามีเก้ามีศูนย์ หนึ่งแปดไม่มีสามหกมีหก สี่ห้าไม่มี แปดหนึ่งไม่มีเก้าศูนย์มีเก้ามีศูนย์นะครับ นะครับเนาะในเลขสูตรนี้นะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้สำหรับตัวนี้นะครับเนาะก็จะไม่ติดแปดเลยนะครับไม่ติดแปดแต่ว่าสำหรับตัวเด่นนะครับตัวเด่นตัวนี้ตัวที่ชนมาก็คือแปดนะครับตัวที่ชนมาคือแปด นะครับ เราจะให้เด่นไปที่แปดนะครับแปด ห้าห้าแปดนะครับ แล้วก็แปดสาม นะครับ ตัวที่ติดแปดเพราะว่าตัวที่มาทุกงวดก็คือ แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ นะครับแปดเก้าศูนย์นะครับแต่ว่า เก้ากับศูนย์นะครับไม่ชนนะครับแต่ว่าศูนย์มาชนสูตรนี้นะศูนย์มาชนสูตรนี้แต่ว่าสู่หกกับเจ็ดเลยหกเจ็ดชนนะครับหนึ่งสอง หนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามชนสามนะครับ ตัวนี้เนาะห้าก็ชนสามนะครับห้าห้า ห้าแล้วก็ห้านะครับ ก็จะไม่ติดเก้าห้านะครับติดเก้าห้าห้าเก้า แปดห้าห้าแปดนะครับตัวนี้ห้านะครับตัวที่เด่น นะครับผมแล้วก็แปดก็จะมีอยู่สามตัวหนึ่งสองสามนะครับ สำหรับตัวที่เด่นนะครับตัวที่เด่นนะครับ มีทั้งหมดอยู่ตัวเด่นก็คือห้าหกเจ็ดแปดนะครับเนาะ ห้าหกเจ็ดแปดตัวที่เด่นนะครับ อันนี้ก็คือ แปดนะครับสำหรับแปดนะครับเอาตัวที่แปดเก้าศูนย์นี่ก่อนนะครับแปดเก้าศูนย์เนาะนะครับ แปดเก้าศูนย์นี่ติดอยู่ในนี้ก็คือตัวที่ชนมากที่สุดก็คือเลขแปดนะครับ เลขแปดมีสามตัว หนึ่งสองสามมีสามตัวเนาะ เลขห้าก็มีสามตัวนะครับ เลขห้าก็มีสามตัวเลยหนึ่งสองแล้วก็สามสี่เอาเลขห้ามีสี่เอาเลขห้ามีสี่ตัวนะครับห้ามีสี่ตัว ห้ามีสี่ตัวนะครับ ถ้าห้ามีสี่ตัวนี้ห้าก็จะแซงนะครับอันนี้หนึ่งสองสามนะครับแต่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับเนาะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะอยู่ในตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ชนมาหนึ่งสองสามติดแปดนะครับติดแปดติดแปดอยู่ในนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เด่นที่สุดนะครับเนาะอยู่ในนี้ เนี่ยตัวที่เด่นที่สุดอยู่ในนี้ก็จะเป็นแปดห้านะครับ แปดนะครับ ตัวนี้แล้วก็ห้าเพราะว่าห้าชนถึงสี่ตัวนะครับหนึ่งสองหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไปที่ ตัวที่ เป็นแปดห้าตัวเดียวเลยนะครับแปดห้า ห้าแปด เพราะว่าแปดติดตัวนี้ ติดแปดเก้าศูนย์มาทุกงวดติดตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในงวดนี้นะครับเราก็จะให้วิ่งไปที่เลขแปดติดแปดนะครับตัวนี้ติดแปด นะครับแปดชนนะครับสาม สามสูตรเก้ากับศูนย์ไม่ชนนะครับชนสองนะครับชนศูนย์ชนสองนะครับแปดชนสามนะครับหนึ่งสองแล้วก็สาม สูตรที่หนึ่งนี่เป็นสูตรที่มาทุกงวดนะมาทุกงวดตัวนี้ นะครับแต่ว่ามันจะไปบนรางบรูแต่มันมาทุกงวดก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับเนาะปากกาเฮากระบอกออกโอ้ยนะนะครับ นะครับตัวที่เราฟันธงให้ไปเลยนะครับเนาะในงวดนี้นะครับแปดห้า แล้วก็ห้าแปด ชุดเดียวเลยนะครับชุดเดียวเอาชุดเดียวนะครับเพื่อนเนาะชุดเดียว ชุดเดียวเน้นๆเลยนะครับเน้นๆเลยชุดเดียว เพราะว่าเลขนะครับตัวที่มันมาทุกงวดก็คือแปดเก้าศูนย์ แปดชนแล้วนะครับก็คือเด่นแปดเลยนะครับ เด่นแปดเลยศูนย์กับเก้าไม่ชนนะครับศูนย์ชนสองศูนย์นะครับก็วิ่งไปที่เลขแปดนะครับ วิ่งแปดนะครับ วิ่งแปด นะครับ นะครับเนาะตัววิ่งนะครับแปด แปดห้าห้าแปดนะครับสำหรับในวันนี้เนาะนะครับชุดเต็มก็จะเป็นตัวนี้ตัวที่เขาวงสีแดงนะครับตัวที่เราวงสีแดงในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ยี่สิบสองคู่ตัวเขาวงสีแดงมีจะคู่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกนะครับสิบหกคู่นะครับ สิบหกคู่นะครับ สิบหกคู่ ทั้งหมด ที่วงสีแดงทั้งหมดยี่สิบสองวงสีแดงสิบหก นะครับเด่นที่สุดแปดห้าห้าแปด นะครับแปดห้าห้าแปดแต่ว่าสามนี่นะครับสามนี่ชนสองสูตร สามก็ชนสองสูตร สามชนสองสูตรมันไม่เหมือนห้าห้ามันชนเยอะนะครับห้ามันชนเยอะนะครับห้านะครับเพราะฉะนั้นแปดห้าตัวนี้ตรงไหมตรงนะครับเนาะก็จะตรงไปที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คู่นี้ก็จะมีแปดห้านะแปดห้าห้าแปดตัวนี้ก็จะมีแปดห้าห้าแปดนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ห้ากับสามชนนะครับก็จะเป็นคู่เดียว คู่เดียวนี่แหละนะครับเนาะ นะครับถ้าจะเป็นรองอีกหน่อยเนี่ยก็สามแปดนะสามแปดเป็นรองอีกหน่อยนึงนะครับก็จะเป็นสามแปดเป็นตัวกันนะครับตัวกันก็เป็นสามแปดเนาะ ตัวกันก็จะเป็นสามแปด ใส่ใส่ละใส่ดีเนาะสามแปด นะครับสามแปด อีกชุดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันติดแปด แล้วมันก็เป็นรองนะครับเป็นรองนะครับ นะครับผมเผื่อว่ามันจะเป็นบนล่าง นะครับ เผื่อว่ามันจะเป็นบนล่างเนาะนะครับก็จะเป็นสามแปดนะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆน้อยเสียไว้เพียงจำนี้นะครับเนาะเด่นออกมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเลขของเรานะครับเนาะเด่นไปที่ห้าแปดแปดห้าตัวรองก็จะเป็นสามแปดนะครับเนาะเพราะว่าแปดสามไม่ติดมาเพราะว่าติดไม่ติดมาในหลักหน่วยนั่นเองนะครับสำหรับใน หลักหน่วยนะครับในตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้หลักหน่วยไม่มีสามนะครับ นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผม นะครับเนาะอยากจะไว้เพียงจำนี้นะครับเนาะวันที่สิบสี่เด้อนะครับวันที่สิบสี่ นะครับสิบสี่นะครับ ตุลาคมนะครับ หกเจ็ดวันจันทร์นะครับวันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบสี่นะครับ เอาวันจันทร์ที่สิบสี่เด้อ นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะวันนี้วันอาทิตย์ ที่สิบสามเนาะอาทิตย์ที่สิบสาม นะครับเมื่ออื่นนะครับวันที่สิบสี่เนาะนะครับ หน้าจอเนี่ยก็ใช้มันหน่อยเนาะนะครับ มีแต่ชีวิตอยู่เรื่อยนะนะครับเอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเป็นเซลล์เพียงเท่านี้อันนี้ก็คือลาวพัฒนานะครับเนาะ ลาวพัฒนาของเรานะครับอันนี้เล่าเด้อเล่าเด้อว่าเป็นไทยนะครับเมื่ออื่นนะครับเนาะก็จะเป็นวันประกาศผลออกสลากนะครับผมนี่นะครับสำหรับในชุดนี้เราสรุปมาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยนะ นะครับเนาะสำหรับเลขในชุด สองตัว นะครับบนล่างนะบนล่างนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ